สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราพาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี มาเดินตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก่อนนะคะ ในรอบเช้าวันนี้ รู้สึกว่าผ้าไหมจะมาเยอะนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ค่ะ นี่บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมยามเช้านะคะ อันนี้เรามาเช้าเลย ภาพก็จะสวยๆหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะตะวันรัก
สวัสดีค่ะ พี่นายรัตน์สวัสดีค่ะ
ค่ะลูกค้ามาชื่นชมสินค้าพิจารณาดูว่าจะรับดีไหมเพราะเหลือใบสุดท้ายสวยมาก
ทุก เอาค่ะ รับเลยค่ะกี่บาทคะนี่
สวยด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบถูกนะลูก
นี่หล่อมารุ่นรุ่นรุ่นใหม่มาจะสวยมีการปรับปรุงถ้ารุ่นเก่าจะถูกกว่านี้นิดนึงแต่ว่ารุ่นใหม่เขามีการปรับปรุงมันก็เลย
สวย อืม
ก็จริงๆสินค้าบางอย่างมันจะมีการปรับปรุงนะคะว่าอันนี้เออ จริงๆ นี่นี่นี่อันนี้ถูกกว่าอันนี้ห้าร้อยห้าสิบค่ะ ขอบคุณนะคะตะวันรัศมีมาแต่เช้าจัง
ค่ะ จ้าพี่ ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ เดินรอบเช้านะคะ ลองดูนะคะ ก็หลังจากทำบุญตักบาตรก็จะมา ตลาดผ้าไหมต่อนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเนาะ แสงมันเป็นอะไรอ่ะ โทรศัพท์เรามัน เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศตลาดผ้าไหมต่อนะคะ
จ้ามันไม่ไม่ค่อยเห็นจ้าไม่ไม่ไม่เห็นนะไม่มี
บอกเธอรู้จักหรือไม่รู้จักเลย
จ้าจ้านี่โฮครอจ้า
เหรอทำไมแม่เราไม่มีเลยวะทำไมแม่เราไม่ทำโฮลครอเลย ทำแต่สโลง
จ้า อันนี้ถ้าถ้าไม่ตัดเพื่อสักคลุมไหลก็ได้
ที่บรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมวันเสาร์นะคะ เสาร์นี้นะคะ ก็ อากาศเย็นนะคะก็ยังเปิดตั้งร้านไม่เสร็จเพราะว่าเราจะมาเช้า จะไปงานข้างนอกที่อื่นนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศผ้าไหมไปเลยนะคะ ก็มาเที่ยวกันได้นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ก็ทุกวันเสาร์ที่ศาลากลางเก่าสุรินทร์หรือ ที่ว่าการอำเภอนะคะ ก็ย้ายที่ว่าการอำเภอมาอยู่ ตรงศาลากลางนะคะ สวยงาม ก็จะเป็น สูตรผ้าไหมชุดผ้าไหมนะคะ ตรงนี้ มีหลายสูตรนะคะ
แต่เอาอัพโหลดมาประกวดมันไม่ใช่ข้างหน้ามันเป็น คนละอย่างเนาะ เราจะให้มาโลกับโมถ้าอัพโหลดก็คืออัพโหลดกับ
รวมเป็นฐาน
เลยเห็นเลยเห็นผ้าไหมสวยๆผืนนั้น ผ้า <laughs> ทองเหรอคะสวยมากเลย ผ้าโชว์เหรอคะ อ๋อลายพญาครุฑ สวยงามเลยนะ เป็นผ้ากรอบเหรอคะพี่ ผ้าเกล็ดทองสวยมากเลยมาจากที่ไหนคะนี่ อ๋อค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พอแล้วพี่ขอบคุณมากค่ะ สวยจริงๆนะคะผ้ามาจากลำดวน ลงเลี่ยมทองนะคะลงทองลงทอง นี่ร้านแม่นะคะ เราไม่รู้ว่าจะพาชมผ้าไหมไหนนะคะแต่ว่ามันก็สวยไปหมดนะคะตี สวยไปหมดเลยหนาวพูดอะไรไม่ออกแล้วอากาศเย็นมากแม่หวัดดีจ้าแม่ ค่ะ หนาว หนาวแห้งแล้วแม่เนาะ นี่นะคะผ้าไหม ที่วางก็สวยที่ห้อยก็สวยนะคะเพื่อนที นี่ สวยงามมากเลยนะคะ โอ้เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็มาซื้อได้เลือกซื้อได้นะคะ ทุกๆร้านสวยทุกร้านนะคะพี่ แต่แต่ชอบแบบไหนนะคะ เดินค่ะก่อนค่อยซื้อก็ได้นะคะ เดินก่อนค่อยเลือกซื้อนะคะ อืม ที่กองก็สวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรม บ้านตะอ่องนะคะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ สวยทุกร้านนะคะพี่ มีงานทอกระจูดมาด้วยเหรอคะเนี่ยกระเป๋า อ๋อ ค่ะเพื่อน เอฟ ซี เราก็พาเดินเที่ยวตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ มีกระเป๋ามา
ชมได้ถามได้ค่ะ
มีกระเป๋ามาด้วยนะพี่น้องนี่ กระเป๋าที่ไหนคะนี่
ของของที่บ้านแหละเขาทำเองจ้ะ
อ๋อทำเองนะคะทำกระเป๋าด้วยนะคะ หลายอย่างเลยอ่านะคะไม่ได้ฟรี ก็พาเดินชมวันนี้มันหนาวคิดอะไรไม่ออกเลยต้องพาเดินเที่ยวนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะก็พาเดินเที่ยวชมผ้าไหม ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะเราก็ สวยนะเพื่อนๆสวยเกินคำบรรยายนะคะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาบอกมากล่าวนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็ว่าสวยจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวชมเองนะคะถ้าผ่านมาสุรินทร์ก็มาที่ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ศาลากลางเก่าสุรินทร์ที่ว่าการอำเภอนะคะคือจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะก็มาเลือกซื้อผ้าไหมสวยๆงามๆกันได้นะคะ เอฟ ซี นะคะหรือสนใจผ้าไหมก็ ติดต่อผ่านแอดมินได้นะคะหรือแอดมินรับประกันให้นะคะ ทุกลายนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesพามาเดินเที่ยวชมผ้าไหมนะคะ เราก็ หวังอย่างยิ่งว่า ชมผ้าไหมของเราวันนี้สวัสดีค่ะจะถูกใจเพื่อนๆ เอฟ ซี บ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ไลน์อะไรพี่